ครสั้น FC เรื่อง พาลูกไปเที่ยวสงกรานต์งานสงกรานต์ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ไปพักผ่อนบ้างดีกว่า เอ๊ยยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย ปลุกสักหน่อยแล้ววันนี้ต้องไปเที่ยว นี่ลูกตื่นได้แล้ว วันนี้ต้องไปเที่ยวนะ ก็ได้แม่ ไปเที่ยวไหนอะ ไปเที่ยวงานสงกรานต์ หรอ มันไม่มีคนเลยวันนี้ เราอะ จะไปแบบแม่ซื้อมาไง แบบเป็นคนเดียวเลยอะจะไม่มีใครมาแย่งหนูแน่ๆ เฮ้ยจริงเหรอ เป็นเซิร์ฟ VIP เลยอะเฮ้ยจริงเหรอแม่ จริงจ้า อาบน้ำได้แล้วปะ ค่ะ อาบน้ำเถอะ เออ อาบน้ำดีกว่า ลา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  สบายใจ เปลี่ยนชุดก่อน ชุดอะไรดีนะ ชุดนี้ละกัน แม่เสร็จแล้วจ้าจ้าจ้าไปกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลืมกระเป๋า ไม่ต้องหรอกแม่ร้อนแล้วเนี่ยเห็นไหมเหงื่อเต็มตัวเลย ใส่หมวกอยู่เนี่ยไป อะไรเนี่ย เตรียมขันไปยัง เตรียมไปแล้วในกระเป๋า หนูลืมเอาฉีดน้ำหนูลืมเอาปืนฉีดน้ำลืมไว้ที่บ้านยายอ่ะโอ้ยไม่ต้องไปเอาละ ไกลไปเลยไปแค่ขันพอ ก็ได้อ่ะลืม ปืนฉีดน้ำที่บ้านยายอ่ะ <laughs> เฮ้ย นั่นไงถึงแล้ว ดูรถด้วยนะ เดี๋ยวถูกรถชนเอาเข้าล่ะ ไป ถึงงานแล้ว อ่านก่อนงานวันสงกรานต์เจ้าของงานเกมซากุระเลิฟโรบอก งานสงกรานต์ปี 2565 ยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณค่ะ โอ้โหเขาเขียนดีจังเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจองตั๋วค่ะ คุณจองตั๋วไว้แล้วนี่คะอ๋อลืมไปค่ะ เล่นไหนก่อนดีนะลูก เล่นไหนก็ได้อะแม่เตรียมเสื้อผ้ามาเปล่าเตรียมมาสิเล่นอันนี้ไหมล่ะ อันไหนแม่ เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวแม่จะนั่งรอนะแม่ไม่เล่นด้วยเหรอ เดี๋ยวแม่เล่นเดี๋ยวแม่ไปเก็บกระเป๋าก่อนโอเคไหมโอเคค่ะ เล่นเลยเดี๋ยวแม่ ถ้าหนูเล่นบามันชินแล้วเดี๋ยวแม่ลงไปเล่นด้วย ค่ะ อยากเล่นมานานแล้วไป ถึงแล้ว โอ้ไม่กล้าลงไปเลยใส่น้ำ ไม่กลัว กลัว ก็ได้เล่นลงไปก็ได้ ว้าว บุ๋มโอ้โห สนุกจังเลย เอ้ยเดี๋ยวมาแจกไอดีคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยว ต้องบอกเราด้วยนะว่าของใคร ไป โอ้ เหนื่อย ไปกันไปโซนปะแป้งกันเถอะ โซนแป้งปะใครก็ได้คิคิโอ้โห เฮ้ยแป้งโคตรเยอะ ดูสิ แป้งอย่างเยอะเลย หอมด้วยสงสัยน่าจะเป็นแป้งแคร์ <laughs> หมด ประมาณอะไรนะ ประมาณ มันเรียกว่าอะไร ประมาณกระบอกหนึ่งอะใหญ่ๆประมาณเนี้ยน่าจะแบบ แป้งแคร์100 ขวดนะดูดิ เหมือนเป็นกองเลยถ้าลงไปในตัวขาวจั๊วะแน่ๆโอ้โห เยอะจังเลย อันนี้มันก็มีตั้งสอง กระบอกเลยนะเนี่ยกระบอกเลยนะโอ้โห เขารวยมาจากไหนเนี่ย หอมก็อยากลงไปแล้วว่าลงไปดีไหม <laughs> ไม่กล้า ไม่กล้าเลย ไม่อยากลงแหละ มาปะแป้งตัวเองสักหน่อย เอ๊ะทำไมแป้งมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูตอนอยู่ในมือเนี่ยช่างมันเถอะปะไปเลยแล้วปะ ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กัน แม่ถึงเวลาแล้ว แม่ไปเล่นได้แล้ว เล่นอะไรเล่นตรงเนี้ยโอเคโอเค ว่าแต่เราเล่นกันสองคนไม่เห็นสนุกเลยนะแม่ เดี๋ยวแม่ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยนะ โอ้โหดูสิตรงนี้มันแบบมีที่ฆ่าเชื้อ ที่ตัวเราแบบฆ่าเชื้อไว้แบบ ก่อนแล้วก็ก่อนที่จะลงไปที่สไลเดอร์ดีจังอะ ไป เว้ย ใจหายมาก แล้วก็ลูกบอลแล้วก็น้ำน้ำกลิ่นเหมือนแป้งแคร์เลยนะ แม่เขาไปเล่นด้วยนะจ๊ะโอ้โหนี่ก็น้ำเยอะเกิน แม่จะลงเล่นฝั่งนี้ แสงไฟสีฟ้า อ่านว่าอะไรเนี่ย โซนแป้งปะใครก็ได้คิคิ โอ้โหไหนดูหน่อย หอมเวอร์ แป้งแคร์ชัดๆโอ้ยมันจะตกแล้ว น่าตกนี่เป็นตัวสีขาวเลยนะเนี่ย ร้อนมากเลยแต่ก็อยากเล่นน้ำอ่ะเนาะ ไปเล่นน้ำกันลูก โอเคค่ะ ไปสาดน้ำกันไป นี่โอ้โห เมื่อไหร่เพื่อนจะมาคะ เขากำลังขับรถอยู่ ไปกันเลยครับพ่อ โอเคโอเค นั่นไง หมวกฟ้าๆน่าจะใช่ ซ้ายขวาซ้าย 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 ไม่มีนะ ไม่มีแน่ๆนะ ไม่มีแน่ไป โอ้โหไปกันเลย ถึงแล้วไปจองตั๋วกัน อ่านแป๊บหนึ่ง งานวันสงกรานต์เจ้าของงาน เกมซากุระเลิฟโรบอก ยินดีต้อนรับทุกท่านขอบคุณค่ะ ไปเข้าไปดีกว่า พี่ครับจองตั๋วหน่อยครับ มากี่ท่านคะ2ท่านครับนี่ค่ะ เล่นถึงกี่โมงคะ เล่นกี่ชั่วโมงดีคะ เล่น2ชั่วโมงครับ โอเคค่ะ พ่อครับนั่นโมเดลหรือเปล่าไหน น่าใช่โอ้ใช่เลยครับโอ้โหโดนปะแป้ง <laughs> ตลกมากเลยผมไปเล่นด้วยได้ไหมครับได้สิ เล่นแค่2ชั่วโมงเดี๋ยวพ่อนั่งรอนะเดี๋ยวพ่อไปเล่นสไลเดอร์ก่อนโอ้โหมีแผ่นฆ่าเชื้อด้วยแผ่นฆ่าเชื้อ บุกไป เฮ้ยสนุกเวอร์ อยากเข้าไปอยู่ในเกมจังเลยโอ้ย ไปดีกว่า โอ้ไปเล่นอะไรก่อนดีโอ้โหงานนี้มีเยอะแยะน่าเล่นมาก ว้าว อยากลองเล่นอันนี้สุดๆไปเลยอ่ะ มันดูซิว่ามันจะแบบน้ำเย็นน้ำเย็นจัง เหยียบแผ่นฆ่าเชื้อก่อนขึ้นดีๆไม่ได้แบบนี้เลยเหยียบไปเลยแผ่นฆ่าเชื้อในตัวเอง มันก็จะฆ่าเชื้อเรา ให้ไปหมดเลย แล้วก็จะไหลปื๊ดปื๊ดไปเลย น้ำด้วยกัน โอเคไป ยูมาเล่นแปะแป้งกัน ทั้งสองคนก็เล่นอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์ ยูถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมาบ๊ายบายค่ะ ไปเล่นสงกรานต์ก่อนนะ ครับ เดี๋ยวเล่นสงกรานต์ออนไลน์ก็ได้ ในชีวิตจริงเล่นไม่ได้ <laughs>